มึงเห็นจังเลยนะส่องจังเลยนะกรณีของการที่เนวินเนี่ยไปกินข้าวบ้านจันทร์ส่องหล้า แต่มึงเคยเห็นไหมมึงเคยเห็นหินปูนเนี่ยไปหาบ้านพระอาทิตย์บ้างไหมแล้วอีกไม่กี่วันออกมาก็มาประกาศว่าจะต้องนำมวลชนมานู่นนี่นั่นจะสู้ครั้งสุดท้ายสู้จนตัวตายพูดเป็นลางทำไมไม่รู้ เขาถือนะคะพูดอย่างนี้ นะ ดิฉันพูดอย่างนี้ค่ะว่าม็อบวันนี้เนี่ยนะคะมันไม่สามารถที่จะ อาจจะจุดติดอะค่ะในกลุ่มของพวกเขาที่เกลียดทักษิณซึ่งหลายๆคนก็แก่ นะ คือมวลชนของพันธมิตรเนี่ยนะคะมันตั้งแต่เริ่มมีกปปสเนี่ยมันก็มารวมกันเป็นกปปส หรือหลายๆคนก็เลิกกันไปเลย ในการชุมนุมในครั้งนั้นเลยฉันบอกว่ามาจนกระทั่งถึงวันนี้หลายคนเนี่ยก็ตายหากันไปก็เยอะ อายุเยอะแล้วอะ แล้วบางคนก็ไร้เรี่ยวไร้แรงแล้วก็ไม่เอาแล้วหรือบางคนก็ยังคงมีความคิดอย่างนั้นอยู่เลยค่ะแต่ออกไม่ไหว ทีนี้เมื่อพันธมิตรเองเนี่ยนะฉันบอกว่ามันเหลือไม่เท่าไหร่ก็คือกลายมาเป็นกปปสกันซะส่วนหนึ่ง นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่า แล้วเอามวลชนจากไหน ดิฉันก็บอกว่าก็มีไงไม่ว่าจะเป็นคปท กลุ่มพรรคดีกลุ่มปกป้อง นะคะแล้วก็กลุ่มเนี่ยไหลรวมเนี่ย ซึ่งเยอะนะคะถ้ารวมกันได้จริงๆเนี่ยถ้ารวมกันติดจุดกันติดเนี่ยไม่น้อย แต่ถามว่าณวันนี้ คนที่เป็นตัวพ่อของการที่นำคนออกมาชุมนุมนะคะคือสนธิใช่ไม่ใช่ แล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่ฉันถามว่าทำไมสนธิต้องแชร์ให้มึง ทำไมสนธิต้องแบ่งให้มึง ถ้าสนธิเขาจะออกมานำจริงๆเนี่ย นี่ฉันไม่ได้หมายความว่าเข้าข้างหรือบอกอะไรนะแต่ยกตัวอย่างให้ฟังไงคะว่า ตอนเนี้ยนะคะแต่ละคนก็เรียกราคากันตอนนี้กำลังเสนอขายแล้วค่ะ แล้วถามว่าถ้าคนที่มีกำลังสมมุตินะคะว่าจะ support เนี่ย จะเลือก support สนธิหรือจะเลือก support จตุพรอ่ะ แล้วกลุ่มกปปสวันนี้นะคะที่ฉันบอกว่า แกนนำกปปสหลายคนนะคะถูกดำเนินคดีถูกยกฟ้องไปก็มี และหลายคนก็คือแบบพอแล้วออกมาพูดเลย ว่าที่ทำไปก็คือมันไม่ได้ทำให้เกิดอะไรขึ้น มันเหนื่อยมันพอแล้วโดยเฉพาะประชาชนเนี่ยนะก็เบื่อม็อบ เขาไม่ได้ไม่ศรัทธาไม่ว่าจะเป็นสนธิไม่ว่าจะเป็นจตุพรหรือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรุ่นนี่นั่นหรอกค่ะเขายังศรัทธาอยู่แหละ แล้วเขาก็ยังคงเกลียดชินวัตรอยู่ และเขาก็ยังคงไม่เอาเพื่อไทยอยู่ และเขาก็ยังไม่ชอบเสื้อแดงหรือสีแดงอยู่ แต่เขาเบื่อ นะคะเขาเบื่อที่จะต้องลงถนนแล้วมันไม่ได้ได้อะไรคนที่ได้อะไรก็คือแกนนำ หลายคนหมดเนื้อหมดตัวไม่ว่าเหลืองไม่ว่าแดงอันนี้ฉันบอกว่าบอบช้ำฟกช้ำดำเขียวก็ไปหมดแหละ ไม่ได้เฉพาะเราเขาก็เหมือนกันค่ะ แต่พวกเขาเนี่ยดีตรงที่ว่าเขาไม่ด่ากันเองมันไม่เหมือนพวกฝ่ายนี้แม่งด่ากันเอง ทรยศหักหลังกันเองแล้วก็ชี้หน้ากันเองว่าตระบัดสัตว์ก็มีอยู่พวกเดียวเนี่ยค่ะนี่ก็เห็นมีแต่คนเสื้อแดงนี่แหละที่เป็นแบบนี้เสื้อเหลืองเขาไม่เป็นนะคะเขารักกัน เพราะดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าจะออกมานำจริงๆเนี่ย ถ้ามันหลอมรวมกันไม่ได้ ซึ่งดิฉันบอกว่าแต่ละคนก็อีโก้สูงจะไปหลอมรวมกันทำไมกูก็อยากจะเป็นม็อบกูก็อยากจะเป็นแกนนำ กูเคยหูขนาดเดือนขนาดพฤษภาปีนั้นปีนี้เนี่ย สถานการณ์แย่แล้วกูนี่แหละนำมวลชนออกมาพลิกกลับเลยเห็นไหมอ่ะอย่างเงี้ย ส่วนสนธิก็บอกว่านำมาจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยทักษิณถูกรัฐประหารเนี่ย ในที่สุดเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนอะไรได้จริงเนี่ย สามารถทำให้ทักษิณเนี่ยนะฮะ คือพูดง่ายๆว่าไปจากประเทศไทยได้อะ แล้วพอถึงเวลาที่มันออกมานำจริงๆนี่ฉันถามจริงๆนะคะว่า สนธิจะยอมแชร์เหรอคะ สนธิเขาจะยอมแชร์กับมึงทำไม นะส่วนไอ้พวกนี้ก็ไม่ยอมแชร์เพราะคิดว่าสนธิแก่แล้วคงไม่มีพลังอะไรแต่แท้ที่จริงแล้วนะคะทั้งหมดไม่ได้มีแล้วพลังเพราะพลังของการออกมาม็อบแต่ละครั้งก็คือมวลชน แล้วมวลชนเนี่ยนะล้มหายตายจากไปบ้าง นะคะเหนื่อยล้าอ่อนแรงไปบ้าง และที่สำคัญเลยก็คือที่กลายร่างมาเป็นกปปสเนี่ยนะคะหายไปสองส่วนคือหนึ่ง อย่างเช่นแกนนำของหรือสมาชิกพรรคนะหรือระดับแบบ กรรมการบริหารพรรคของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย หัวเนี่ยลาออกไปอยู่รวมไทยสร้างชาติไปตั้งพรรคเองก็มี ส่วนกปปสวันนี้นะคะแกนนำหลายๆคนนั่งอยู่กับรัฐบาลเนี่ย ร่วมรัฐบาลอยู่ในเวลาเนี้ยดิฉันบอกว่าชาญฉลาดแค่ไหนไม่ต้องมาเสียเลือดเสียเนื้อ สลายขั้วโดยที่ต้องไม่ต้องมาด่าหรือมาชี้หน้าด่ากัน สลายขั้วด้วยการทำงานช่วยกันพัฒนาประเทศจูงมือกันนำพาประเทศให้มันเกิดความเจริญช่วยให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนั่นต่างหากล่ะคะคือสิ่งที่ฉันบอกว่าควรจะทำอุดมการณ์มันจะต้องคิดแบบนี้ไม่ใช่อุดมการณ์คิดจะทำลายชาติคิดจะทำลายล้างกัน วันนี้จับมือกันนะคะช่วยกันบริหารประเทศประเทศบอบช้ำมาพอแล้ว และนี่คือการปรองดองสมานฉันท์ที่ไม่ต้องใช้เงินภาษีประชาชนนะมาตั้งคณะกรรมการนู่นนี่เลยแม้แต่บาทเดียว มันเกิดขึ้นจากอะไรคะไม่ใช่ทักษิณเก่งไม่ใช่เพื่อไทยเก่ง แต่เป็นเพราะว่าทุกๆคนที่ออกมาเรื่องของการเมืองกันเนี่ยนะคะเขาก็มีจิตสำนึกอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันก็เป็นคนไทยมันก็รักชาติเหมือนกันความคิดเห็นต่างทาง มุมมองเราจะไปบอกว่าถูกก็ไม่ได้ นะคะมันมีทั้งถูกทั้งผิดแต่ในขณะเดียวกันมาวันหนึ่งจุดตรงนี้ นะคะมันต้องเอาวางไว้ก่อนเพราะว่าประเทศชาติมันต้องการการฟื้นฟู และการที่จะร่วมมือกันทำเนี่ยนะพรรคการเมืองที่ได้มีการที่คือลงเลือกตั้งแล้วเนี่ย มีประชาชนเลือกเข้ามาจนกระทั่งสามารถที่จะเสนอแคนดิเดตนายกของพรรคตัวเองได้มันมีอยู่แค่นี้ และถ้าไม่ร่วมมือกันนะคะก็จะเป็นจุดอ่อนทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะคะไปล่าคนนู้นคนนี้มา พูดง่ายๆว่าแจกกล้วย พูดง่ายๆว่ามีงูเห่าเลื้อยไปเพื่อผลประโยชน์และในที่สุดการเมืองพลิกครั่วใครตายคะกูนี่แหละก็ตาย นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า ใครจะมาแบบด้อยค่าหรืออะไรช่างแม่งค่ะเพราะว่าคนพวกนี้ไม่ได้เคยหวังดีกับใครอยู่แล้ว คือมึงเอาเวลาที่จะมาแซะมาอะไรเรื่องของพรรคอื่นเนี่ยมึงไปดูแลพรรคมึงดีกว่า แล้วก็เก็บประสบการณ์ตรงนี้ไว้นะคะว่าเผื่อวันหนึ่งมึงได้เป็นรัฐบาลนะมึงจะได้ทำตัวถูก การเลือกตั้งปี 70 นะคะถ้าสมมติว่ามึงได้มามีโอกาสจะตั้งรัฐบาลมึงจะได้รู้ว่าต้องทำยังไง นะอย่ามาตะแบง นี่แหละค่ะที่วันนี้ที่ฉันอยากจะพูดนะคะเราเป็นคนไทยเราต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ที่เวลาที่ใครจะมาสร้างความแตกแยกเราต้องพยายามที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้น วันนี้ที่ฉันเห็นอยู่อย่างเดียวค่ะว่าเมื่อเรามีรัฐบาลแล้วหน้าที่เราก็คือ นะคะโอบอุ้มรัฐบาลนี้ให้เขาอยู่รอด อย่างน้อยๆนะคะ3 ปีนี้จนกว่าจะถึงเลือกตั้งปี 70 นะคะก็ให้เขาอยู่ทำงานให้ได้ แล้วปี 70 ประชาชนเนี่ยนะคะเขาจะตัดสินเองว่าเขาจะเอาใครนั่นแหละค่ะจบ เรายอมนะคะที่จะอยู่ในกติกาสักพักหนึ่งให้ระบบให้อะไรมันเข้ารูปเข้ารอย แล้วเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือแก้กฎหมายอะไรจะกี่มาตราอะไรก็แล้วแต่ดิฉันบอกว่าถ้าการเมืองมันแข็งแรง ประชาชนอยู่ดีกินดี เขาไม่มาสนใจแล้วล่ะค่ะ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ รัฐบาลที่สามารถที่จะได้ใจประชาชนก็คือคุณจะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะเขามั่งคั่ง รัฐบาลที่ทำให้ประชาชนมั่งคั่ง นะคะ ประชาชนที่มั่งคั่งนี่แหละค่ะเขาจะทำให้ชาติมันมั่นคงได้เอง ไม่ต้องไปทำอะไรเลย นะตราบใดที่ประชาชนเนี่ยนะเขายังไม่มั่งคั่ง ประเทศชาติไม่มีทางมั่นคงค่ะมันจะสั่นคลอนอยู่อย่างนี้เพราะว่าจะมีคนที่ต้องการที่จะตะกายสู่อำนาจโดยอาศัยแล้วก็โหนปากท้องของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ทำให้มันเนี่ยนะคะสามารถที่จะก้าวเข้ามาแล้วทำร้ายกำจัดศัตรูฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ขึ้นมาแต่ละครั้งที่ฉันถามว่ามันทำให้ประเทศชาติไปไหน วันนี้ขอพูดแค่นี้แหละค่ะนะคะอยากให้ทุกคนรู้นะคะว่าเอาอคติส่วนตัวออกไปก่อนค่ะ ถ้าคนที่จะเจ็บช้ำน้ำใจกับกรณีที่เพื่อไทยไปจับมือกับนู่นนี่นั่นเนี่ยมันต้องเป็นเรานี่แหละค่ะอย่างนี้ฉันนี่แหละค่ะ แต่ในที่สุดเนี่ยนะคนที่จะต้อง รับคือคนที่เขาแบบโดนเต็มๆอย่างตระกูลชินวัตรเนี่ย เขายังกลืนเลือดของตัวเองได้เลยเราเป็นแค่กองเชียร์ทำไมไม่ยอมคะ ใครจะกลับมากลับมาค่ะแต่กลับมาอย่างดีๆนะคะไม่ใช่กลับมาแบบแล้วก็เข้ามาเนียนเข้ามาแอบส่องแล้วก็เอาความลับไปขายทางนู้นไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าคนเสื้อแดงไม่อะไรหรอกค่ะพวกเราเคารพในการตัดสินใจของทุกคน แม้กระทั่งดัมโบ้วันนี้ไม่มีบทบาทดิฉันก็ไม่เคยเอ่ยถึง หรือแม้กระทั่งประยุทธ์วันนี้ไปเป็นองคมนตรีแล้วเราก็ไม่ว่ากัน แล้วเอาปัจจุบันค่ะ เราไม่ขุดไปถึงไหนแล้วค่ะดิฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนเรารบราฆ่าฟันนะด่ากันทุกวันกับไอ้บ้านสี่เสา วันนี้บ้านสี่เสาไม่เหลือสักเสา นะคะตอยังไม่เหลือเลยเราก็ต้องหยุดพูดค่ะไม่มีใครไปพูดถึงหรอกเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ดิฉันบอกว่าคนเสื้อแดงมีกันทุกคนถ้าคนเสื้อแดงไม่มีตรงนี้นะคะแปลว่าแม่งไปแดกส้มแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะแล้วก็ พูดเยอะนิดนึงนะคะแต่ คือต้องการให้คนรู้นะคะว่าไม่ใช่ว่าแบบเหมือนมันมีคนพูดไงคะว่าเพื่อไทยทำได้ทุกอย่างแหละเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจคือวันนี้ดิฉันบอกว่าเขาจะต้องไปทำอะไรเยอะก็อำนาจอยู่กับเขาอยู่แล้ว นะคะแพทองธารเป็นนายกอ่ะก็ใหญ่สุดในประเทศนี้ไหมอ่ะผบ.ตร.นะคะก็ยังเป็นแพทองธารเลยค่ะนะคะที่เขาไปแต่งตั้งอ่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าทำไมเขาจะต้องแสวงหาอำนาจอะไรอีก คนที่แสวงหาอำนาจในวันนี้คือพวกมึงอะค่ะ พวกที่มุดเข้าไปบ้านจันทร์ส่องหล้านั่นแหละค่ะคือพวกที่เข้าไปแสวงหาอำนาจ และใครที่มีอะไรเป็นชนักปักหลักปักหลังอยู่นะคะดิฉันบอกว่าจะไปบ้านไหน บ้านป่าบ้านพระอาทิตย์กับบ้านจันทร์ส่องหล้าวันนี้ใครจะเข้าบ้านไหนบ้านไหนจะหัวกระไดไม่แห้งมากกว่ากันอ่ะ